ครับก็กราบสวีดัสและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมอมอส Racing วันนี้ เราก็อยู่กับเจ้าตัวเอ่อเวฟร้อยสิบไอนะครับวันนี้ ลูกค้าบอกว่ามีอาการเอ่อ สะดุดนะครับ ตอนออกตัว เอ่อเบิ้ลรอบตอนออกเครื่องเอ่อออกตัวนะครับ ตอนสตาร์ทเครื่องใหม่ๆนะครับ มันจะมีอาการ ตอนนี้ก็ลูกค้าได้จอดไว้ประมาณเป็นชั่วโมงนะ เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าเดี๋ยว จะลองขี่ดูนะ มันจะเป็นยังไงครับ ก็จะสั่นๆหน่อยนะครับกล้อง นี่ครับแบบนี้ เนี่ย แบบนี้ครับ โอ้โห ครับก็หลังจากที่เราได้ไปลองมานะครับ ก็เหมือนอย่างที่ทุกท่านเห็นตอน ต้นคลิปเลยนะครับ เป็นประมาณนั้นนะ ที่ลูกค้าบอกคือตอนออกตัวมันจะมีอาการสะดุดนะครับ กระตุก เอ่อตอนนี้ แต่พอตอนเอ่อเครื่องได้ทำงานนะครับ ได้อุ่นเครื่องอะไรทำงาน พอเครื่องลงตัวก็อาการก็ปกติครับ ออกตัวปกติเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ลองสตาร์ทดูนะครับว่าตอนไม่ได้ขี่นะครับ ตอนสตาร์ทปกติมันจะเป็นยังไงครับ มันก็เบิ้ลได้นะครับ นี่ แต่มันก็ยังมีอาการนะครับ ครับ ตัวนี้ ที่แรกผมว่าจะลองวัดตัวแรงดันปั๊มติ๊กนะครับ พอลูกค้าบอกว่ามันขี่ได้ปกตินะครับ พอมันเอ่อเวลาเครื่องมันเริ่มร้อนนะครับ เหมือนเครื่อง มันได้อุ่นเครื่องเนาะ ผมก็จะทำการลองเปลี่ยนตัว หัวฉีดใหม่เลยนะครับ เพราะว่า ส่วนมากถ้าเป็นประมาณนี้มันจะมีอาการคือหัวฉีดนะครับ ส่วนมากนะ เดี๋ยวตัวนี้เราจะลองเปลี่ยนตัวหัวฉีดดูกันเลยครับ ว่ามันจะหายไหมนะ ก็วิธีเปลี่ยนตัวหัวฉีดนะครับสำหรับผมก็ ไม่ยากครับ ก็ ถอดตัวชุดสีตัวนี้แค่ชิ้นเดียวนะครับ ตัวนี้นี่น็อตจะมีหนึ่งตัวนี้สองสามแล้วก็สี่ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นตัวเกลียวปล่อยอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ นี่มันจะมีอยู่ เห็นนะ นี่ครับ เป็นตัวนี้นะ ก็จะมีสี่ตัวครับ แล้วก็ ก็ จะเห็นตัวหัวฉีดนะครับเนี่ยตัวนี้ ครับ ก็ทำการ เอ่อถอดตัวน็อตเบอร์สิบนะครับ นี่ตัวนี้ตัวบีเอ่อตัวผู้กับตัวเมียนะครับ เบอร์สิบทั้งสองตัวนะครับ ครับนี่นะครับ ตัวเมียผมก็จะจับแบบนี้นะครับ ผมใช้ตัวเมียเบอร์เอ่อสิบนะแหวนข้าง จับแบบนี้แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็ขันตัวบนครับ เอ่อผมอยากจะแนะนำอีกนะครับ ก็คือถ้ายังไม่เคยเอ่อถอดตัวหัวฉีดนะครับ ให้หาเอ่อประแจที่มันดีๆหน่อยนะครับ ตัวที่มันดีๆเลยครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเอ่อตัว หัวน็อตครับมันรูดครับหรือหวาน นะ มันจะทำให้มันขันออกยากนะครับ ตัวนี้ผมเกือบขันออกไม่ได้นะครับ นี่เห็นไหม ขนาดผมว่าของผมดีแล้วนะ ครับก็นี่ครับได้ทำการถอดตัวนี้ออกมาแล้วครับ ก็เหลือแค่ดึงตัวหัวฉีดออกมาเลยนะ นี่ แบบนี้แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ เอ่อสำหรับผมนะครับ ผมก็มันมันก็จะทำยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเวลาเอ่อที่จะรื้อตัวชุดสีออกเยอะก็ จะทำง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้มันก็จะแคบหน่อยนะ นี่ ครับก็นี่นะครับ เราได้ทำการถอดตัวเก่าออกมาครับนี่ครับตัวใหม่อยู่ในถุงนี้นะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับก็เดึงออกเลยนะ นี่นะ ก็ จะแคบหน่อยนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะใส่กลับเข้าไปใหม่แล้วก็ประกอบ เดี๋ยวเรามาลงเอ่อเราเรามาดูตอนที่ผมทำเสร็จแล้วก็ลองเลยครับ ก็นี่นะครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จนะ นี่ก็ขออภัยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เอ่อคนไหนที่ เอ่ออาจจะอยากเห็นแบบละเอียดกว่านี้นะครับ พอดีเป็นเป็น งานรีบนิดหน่อยนะครับ ก็เลย ไม่ได้ถ่ายให้ดูให้ละเอียด แต่เดี๋ยวหลังจากที่เราประกอบเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันครับนี่ตัวนี้เป็น ตัวหัวฉีดเก่านะครับ แต่คือตัวนี้ผมยังไม่ได้รีเซ็ตนะครับเดี๋ยวเราไปลองรีเซ็ตกันก่อนนะครับ ว่าหลังจากที่รีเซ็ตแล้วมันจะเป็นไงครับครับก็หลังจากที่เรา นี่ครับ รีเซ็ตเสร็จนะผมยังไม่ดึงออกนะครับ ผมก็ ทำการรีเซ็ตกล่อง อี ซี ยู ใหม่นะครับแล้วก็ ลบโค้ด แต่ตัวนี้มันมันไม่ติดโค้ดนะครับแล้วก็ รีเซ็ตคันเร่งเดี๋ยวเรามาลองดูอีกครั้งครับ
Oh no!
ทำไมไม่ติดใช่ไหมครับนี่ เรามาดูครับ ตัวคันเร่งตัวนี้ครับนี่ตัวเลื่อนเร่งตัวนี้มันค้างนะครับ
Okay.
นี่มันเด้งกลับคืนแล้วครับ
Wow!
นี่นะ เพราะว่าตอนผมรีเซ็ตนะครับ
Okay.
นี่นะครับโอเคนะครับ หายปกติครับ โอเคนะครับ หายนะครับนะทุกคน
Wow!
นี่ครับหลังจากที่เราได้ไปลองมานะครับนะ ก็หายนะครับ เออสำหรับตัวนี้ผมเอ่อบางท่านก็จะบอกว่าเอ่อทำไมไม่ลองรีเซ็ตก่อนตอนนี้ผมว่ามันเป็นอาการหนักแล้วนะผมก็เลย ทำการเปลี่ยนตัวหัวฉีดไปนะครับนี่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวเก่านะครับนี่แต่ปลอกยางตัวนี้คือเป็นที่มากับตัวหัวฉีดใหม่นะครับนี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณว่ามากับรถนะครับ คือนานแล้วล่ะครับรถคันนี้ก็น่าจะประมาณเป็นเกือบสิบปีแล้วนะผมว่าหรือเป็นสิบเลยก็ประมาณนั้นนะ ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีอาการเจอแบบนี้ก็ลองครับลองทำแบบที่ผมทำดูได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง อมอส Racing ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ